ช่วง Good Health Fact สาเหตุที่ทำให้เข่าเสื่อม 1. อายุมาก มีโอกาสเป็นข้อเข่าเสื่อมมาจากการใช้งาน 2. คนอ้วนน้ำหนักมาก จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็ว เพราะรับน้ำหนักมาก 3. ผู้ที่นั่งยองๆ นั่งพับเพียบนานๆ จะมีข้อเข่าเสื่อมเร็ว 4. ผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุที่ข้อเข่า จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมได้
ค่ะเมื่อสักครู่ก็ได้ พูดถึงเรื่องของสาเหตุนะคะว่าเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมเมื่อสักครู่นี้มันมีสาเหตุปัจจัยมาจากอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาต่อกับทางคุณหมอนิดนึงเพราะหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยนอกจากพันธุกรรมอายุความอ้วนใช่ไหมคะที่จะทำให้ข้อเสื่อมเนี่ยมันยังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้
ยังไงคะ
ได้มีโอกาสคุยกับคุณปุ้ยนะคะ
ใช่แล้ว
คุณปุ้ยบอกว่าถ้าสมมุติว่า อย่างเราชอบนั่งพับเพียบอย่างคนไทยเราชอบไปวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ เรียบร้อย
เดี๋ยววันนี้คุณปุ้ยจะไปไหว้เก้าวัด
นิดนึง <chuckles> พับเพียบเลย
บางทีการพฤติกรรมของคนไทยก็คือการทำอะไรกับพื้นนะคะไม่ว่าจะเป็นนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิพวกนี้ก็จะทำให้มีข้อเข่าเสื่อมได้เร็วกว่า
ค่ะ อืม
อย่างเขามีงานวิจัยอย่างเช่นคนอิสลามกับคนพุทธเนี่ยที่คนอิสลามจะต้องละหมาดวันละ5 ครั้งคนพุทธก็ไหว้พระเนี่ยจะมีเป็นโอกาสที่จะเป็นโรคเข่าเสื่อมมากกว่าคนคริสต์ที่เขาจะมีกิจกรรมบนเก้าอี้เหมือนเวลาไปโบสถ์เขาจะไม่ได้นั่งพื้นเนาะนั่งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะๆใช่ๆ
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าการเข้าส้วมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนเราจะเป็นส้วมที่เป็นนั่งยองๆ
อา
พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้มีข้อเข่าเสื่อมได้มากขึ้น
ค่ะ
อื่นๆก็อย่างถ้าเป็นคุณสาวๆนะคะก็รองเท้าส้นสูงค่ะ
อ๋อมีส่วนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะรองเท้าส้นสูงเนี่ย ทำให้การลงน้ำหนักเนี่ย ผิดไป
อืม
ก็จะมีเสื่อมที่เท้านะคะแล้วก็โดยเฉพาะรองเท้าที่เป็นหัวบีบๆอะค่ะก็จะทำให้ข้อนิ้วเท้าเสื่อม
ค่ะ
ได้ง่ายแล้วก็การลงน้ำหนักที่รองเท้าส้นสูงจะทำให้การลงน้ำหนักที่หัวเข่า เยอะด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือพฤติกรรมบางคนถามว่าการขึ้นลงบันไดเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีส่วนไหมคะปัจจัยที่จะทำให้แบบเข่าเสื่อมหรือว่าข้อเสื่อมเนี่ยค่ะ
ค่ะ คือจริงๆถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงหรือข้อเข่าเรา แข็งแรงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างขึ้นบันไดกับลงบันไดนะคะการขึ้นบันไดเนี่ยไม่ค่อยมีแรงกระทำที่ข้อเท่าไหร่แต่จะเป็นเรื่องของการลงบันไดมากกว่า
ค่ะ อ๋อส่วนใหญ่คนจะคิดว่าขึ้น
ขึ้นบันไดเหนื่อยกว่า ขึ้นบันไดเหนื่อยกว่าต้องใช้พละกำลัง หัวใจเต้นเร็วเป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วยแต่ว่าการลงน้ำหนักเนี่ยไม่เหนื่อยเพราะลงตาม
อ๋อ ค่ะ
gravity ลงตามแรงโน้มถ่วงโลก
ค่ะ
แต่ ลงมีแรงลงที่หัวเข่าเยอะกว่า
อ๋อเพราะมันกระแทกลงอันนี้มันขึ้นอืมอืมอืมค่ะอันนี้คือปัจจัยนะนักกีฬามีส่วนไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะนักกีฬาอย่างเมื่อกี้
อา
ที่กล่าวกันไปก็คือเวลามีการกระทบกระแทกบางคนอายุแค่ไม่เท่าไหร่เลยแต่ว่ามันมีเอ็นรอบๆขาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้มีแรงกระแทกที่เข่าเพิ่มขึ้น
คุณหมอบอก ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ที่คุณหมอเจอนี่ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นที่หัวเข่าไหมคะเวลาเจอเคสเนี่ย
ค่ะทำให้เสื่อมเร็วขึ้น หัวเข่าจะค่อนข้างบ่อยที่สุดใช่ค่ะก็คือเวลาเล่นกีฬาเนี่ยโดยเฉพาะกีฬาที่มีการแข่งขันนะคะอย่างเช่นแล้วก็เอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้าอย่างเช่นกีฬาเทนนิสกีฬาแบดมินตัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะบาสเกตบอลฟุตบอลพวกนี้จะมีการกระทบกระแทกเยอะ
ค่ะเอาละค่ะเมื่อเรารู้สึกว่าเราอาจจะมีภาวะเสี่ยงนะคะที่ข้อนั้นอาจจะเสื่อมวิธีการคืออย่างที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่คือไปพบคุณหมอเบื้องต้นแล้วอาจจะต้องมีการวินิจฉัยเบื้องต้นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือเราจะ ซักประวัติถามประวัติคนไข้ก่อน
ค่ะ
ว่ามีอาการเนี่ยที่มันเข้าได้กับโรคข้อเสื่อมไหมนะคะหลังจากนั้นก็จะตรวจร่างกายดูว่าที่มีเสียงกรอบแกรบเนี่ยมันมีส่วนของกระดูกงอกหรือเปล่า
ค่ะ
ตำแหน่งที่คนไข้เจ็บเนี่ยมันคือตำแหน่งไหนนะคะ
ค่ะ
บางทีคนไข้เข้าใจว่าอันนี้คือข้อเสื่อมแต่ความจริงไม่ใช่นี้เป็นเอ็นอักเสบ
อ๋อ
ฉีดยานิดเดียวก็เอ็นหายอักเสบก็ไม่เจ็บละนะคะก็คือเราตรวจให้ละเอียดก่อนว่าตำแหน่งที่เจ็บเนี่ยมันเข้าได้กับเอ็นอักเสบหรือว่าเป็นในข้อเสื่อมหรือว่าเป็นถุงน้ำรอบๆข้อมันบวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เพื่อที่จะตรวจดูว่าในข้อที่มันเสื่อมเนี่ยมันมีการอักเสบร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ลักษณะของการอักเสบก็คือมีอาการบวมมากขึ้นแดงร้อนนะคะแล้วก็พยายามหาสาเหตุว่านอกเหนือไปจากพฤติกรรมต่างๆที่เราพูดแล้วเนี่ยมีโรคที่เป็นโรคจริงๆเลยเนี่ยที่ทำให้คนไข้เป็นข้อเสื่อมด้วยหรือเปล่านะคะอย่างเช่นมีภาวะติดเชื้อในข้อมีภาวะโรคข้ออักเสบชนิดอื่นๆเช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือข้ออื่นๆที่ทำให้เป็นหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อที่จะยืนยันการวินิจฉัยแล้วก็เพื่อที่จะบอกเรื่องของพยากรณ์โรคกับคนไข้เราก็มักจะ แนะนำคนไข้ไปถ่ายเอ็กซเรย์นะคะค่ะ
ค่ะ ทีนี้เข้าสู่วิธีการรักษาการรักษานี้เหมือนกันไหมคะเวลาเรารักษาเนี่ยค่ะวิธีการคือยังไงคะทานยาฉีดยา
การรักษาก็จะมีหลายอันเลยนะคะถ้าจริงๆแล้วมันจะมีเป็นคำแนะนำในการรักษาโรคข้อเสื่อมเนี่ยจะเป็นพีระมิดเลย
ค่ะ ค่ะ
ฐานของพีระมิดเนี่ยคือการรักษาโดยไม่ใช้ยา
อืม
ก็อย่างเช่นพฤติกรรมบำบัดแนะนำคนไข้ว่าไม่ควรนั่งยองๆใช้เข่ายังไงเหนื่อยแล้วต้องรู้จักพักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้การแค่ให้ความรู้ความเข้าใจกับคนไข้หรือในการศึกษาที่ต่างประเทศเนี่ยมีพยาบาลโทรไปถามก็ทำให้อาการปวดดีขึ้น
อ๋อ
นะคะ
อ๋อมันมีผลทางจิตวิทยาด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็การเพราะฉะนั้นการที่คนไข้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนะคะมีพฤติกรรมบำบัดถ้าคนไข้น้ำหนักเยอะน้ำหนักมากเนี่ยเราก็ แนะนำให้ลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางแพทย์แผนจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการฝังเข็ม
อืม
ซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ได้รับ อนุมัติให้ใช้เนี่ยการฝังเข็มเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาโรคข้อเสื่อมนะคะแล้วก็อื่นๆก็จะมีอย่างเช่นการ
ค่ะ
ใส่อุปกรณ์พยุงข้อเราก็จะเลือกใช้เป็นรายๆไปนะคะ
อืมค่ะ
จากฐานพีระมิดคือการรักษาโดยไม่ใช้ยาเนี่ยพอขึ้นมาก็จะเป็นการรักษาโดยการใช้ยา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เฉพาะในคนที่เราพยายาม ใช้วิธีที่ไม่ใช้ยาแล้วไม่ได้ผลนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ยาที่ใช้ในการรักษาโรคเข่าเสื่อมเนี่ยมันไม่มียาที่ทำให้หายได้จริงๆ
อืม
ส่วนใหญ่จะมีวัตถุประสงค์เพียงแค่ว่าให้ลดอาการปวดแล้วกลับไปดำเนินชีวิตได้ที่บางคนบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วหัวเข่ามันจะไม่เสื่อมอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะคะส่วนใหญ่จะลดอาการปวด
ค่ะ อ๋อที่ราคาแพงๆอื
ใช่ค่ะ
ม
ส่วนใหญ่เราจะมีจุดมุ่งหมายคือลดอาการปวดมากกว่านะคะแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าซึ่งการรักษาด้วยยาจะมียาแบบรับประทานแล้วก็มียาแบบฉีดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นลักษณะของน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมนะคะก็สามารถที่จะฉีด
ค่ะ
เข้าไปเติมในหัวเข่าที่แห้งแล้วก็เสื่อมได้นะคะ
อืม
สุดท้ายถ้าไม่ได้ผลเราก็จะส่งผู้ป่วยไปพบศัลยแพทย์โรคข้อในการที่จะต้องเปลี่ยนข้อต่อไป
ค่ะ ก็คือผ่าตัดเปลี่ยนข้อ
ใช่นั่นก็จะเป็นยอดของพีระมิดคือสุดท้ายแล้ววิธีอื่นๆไม่ได้ผลแล้วจริงๆ
ค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าจะย้อนกลับไปถึงเรื่องของความอ้วนเนี่ย
ค่ะ
คือคุณหมอก็ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะหายโดยเฉพาะเข่าเนี่ยก็ต้องลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติว่าไปผ่าตัดไปทำอะไรแล้วแต่ว่าน้ำหนักยังมีอยู่ก็อาจจะกลับมาปวดเหมือนเดิม
คือในคนไข้ที่อ้วนเนี่ยนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยจะทำให้ปวดน้อยลงแน่นอนเลยแล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตสามารถกลับไปทำงานได้ดีขึ้นแต่มันไม่ได้มีผลแต่ที่เข่าอะมันทำให้ทั้งร่างกายเราดีขึ้นเลยอะ
ค่ะ อืม อืม
ทั้งหัวใจสมองโรคเบาหวานความดันไขมันทั้งหลายที่เราคนชอบเป็นกันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นหมอมองว่าการลดน้ำหนักมันเหมือนเป็นการรักษาองค์รวมมันบางคนมาด้วยเรื่องปวดเข่าแต่พอลดน้ำหนักไปสิ่งที่เขาได้ก็คือ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเขาแข็งแรงขึ้นจิตใจอารมณ์ดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ย้อนกลับมาเรื่องของแท่งพีระมิดที่อยู่บนยอด
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผ่าตัด แล้วเปลี่ยนข้อเข่าอันนี้หายขาดเลยไหมคะ
ค่ะ จะเรียกว่าหายขาดไหม <laughs> แต่อาการปวดส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เอาของจริงออกไปแล้วมันไม่มีเส้นประสาทรับความรู้สึกละที่เหล็กที่ใส่เข้าไปนะคะแต่ว่าเหล็กเองเนี่ยก็มีอายุการใช้งานนะคะ
ค่ะ อืม
ประมาณ 10-15 ปีหรือบางคนดูแลดีๆได้ถึง20 ปี
ค่ะ
แท่งเหล็กนี้มันก็จะเสื่อมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางคนในชีวิตนึงเนี่ยเราเปลี่ยนเข่าตั้งแต่แรกเร็วนะคะเราต้องเปลี่ยนอีกครั้งนึง
อืม อ๋อ
เปลี่ยนของเทียมอีกชุดหนึ่งเข้ามา
อ๋อก็ต้องเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอ๋อเมื่อ
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามจะ สมมติคนไข้ที่อาจจะจำเป็นต้องผ่าไม่ไหวแล้วจริงๆเราจะพยายามดึงให้เป็นอายุ มากขึ้นมานิดนึงเพื่อว่าอย่างน้อยเขาจะได้1ครั้งพอ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผ่าตั้งแต่อายุ40กว่าพอ60เนี่ย60เดี๋ยวนี้ยังไม่แก่เลยนะคะ
ก็ต้องมาเปลี่ยนอีกใช่ไหม
ใช่ต้องมาเปลี่ยนอีก
อืมค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงว่าไม่อยากเป็นแล้วล่ะนะคะจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เป็นข้อเสื่อมในร่างกายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะมีหลายวิธีเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าข้อนี่มีหลายส่วนในร่างกายเลยเราเริ่มจากคอก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คอ ก็คือ การอ่านหนังสือหรือการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้คนทำงานกับคอมเยอะมากนะคะ
อา
จริงๆแล้วการอ่านหนังสือก็ควรจะอยู่ในระดับสายตานะคะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เขาก็มีแท่นที่ใช้ยกขึ้นมาแล้วหนังสือก็จะยกขึ้นมาเราไม่ต้องก้มมากนะคะตรงนี้ก็จะช่วยกระดูกส่วนคอนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาทั้งช่วงหลังช่วงตัวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะแล้วก็แนะนำการออกกำลังกายที่ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อในแกนกลางอย่างเช่น การออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อทำช้าๆอย่างเช่นพวกโยคะ
อื
นะคะหรือไทเก๊กนะคะก็จะช่วย
มอืม
ถ้าซิทอัพนี่อาจจะต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะพวกนี้ก็จะช่วยกล้ามเนื้อแกนกลางที่มันพยุงข้อส่วนกลางเอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมาถึง ข้อส่วนอื่นๆก็คือพวกสะโพกเข่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะคะเรื่องของหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่มีเสี่ยงอย่างที่เราคุยกันไปอย่างเช่นนั่งกับพื้นนั่งยองๆนะคะอุบัติเหตุกับข้อนะคะ
ค่ะ อันนี้คือวิธีการป้องกันส่วนเรื่องของอาหารนะคะมีส่วนไหมคะบางคนบอกว่าทานอาหารบางอย่างเนี่ยมันก็จะช่วยให้ข้อเข่าหรือว่าข้อต่างๆเนี่ยแข็งแรงในขณะเดียวกันอาหารบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้ข้อของเราเนี่ยเสื่อมได้ง่ายอันนี้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ก็จะมี2ส่วนนะคะก็คืออาหารในส่วนที่มีผลกับข้อเองนะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คืออาหารที่ทำให้น้ำหนักเยอะ
ค่ะ อ
นะคะซึ่งจืริงๆแล้วก็ไปด้วยกันนะคะอย่างเช่นบอกว่าพืชผักผลไม้ที่มี
ม ค่ะ
antioxidant บอกว่าวันหนึ่งกินผัก5สีเพื่อที่จะได้สารไฟเบอร์ antioxidant เนี่ยพวกนี้ก็มีข้อมูลเหมือนกันว่ามันช่วยทำให้ข้อเนี่ยดีขึ้นด้วย
อ๋อค่ะ
นะคะก็ในเรื่องของอาหารอีกอันนึงก็คือจะเป็นอาหารพวกอ้วนๆทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นอกจากทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วมันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบด้วย
อืม
ของทอดของหวานพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เสพติดแล้วก็ทำให้เรา เกิดการอักเสบในร่างกายด้วยอันนี้ก็ควรจะงดนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ใดเป็นโรคเกาต์ นะคะก็แนะนำอาหารประเภทอาหารทะเลสัตว์ปีกเครื่องในสัตว์พวกนี้ก็ แนะนำให้หลีกเลี่ยงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณหมอนอกจากจะอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยคุณหมอยังมีคลินิกด้วยใช่ไหมคะที่จะรักษาเรื่องของข้อโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นคลินิกที่ดูแลเรื่องของน้ำหนักด้วยค่ะแล้วก็ดูแลโรคข้อเป็นลักษณะขององค์รวมค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเบื้องต้นสำหรับคนไข้สมมุติว่าสนใจที่อยากจะไปรักษาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ นะคะ
ค่ะส่วนหนึ่งแล้วก็บางท่านก็มาในเรื่องของน้ำหนักโดยตรงเลยก็มีค่ะ
อ๋อค่ะแล้ววิธีการรักษานี่แตกต่างหรือว่าเหมือนกับที่แบบโรงพยาบาลยังไงบ้างอะคะ
ก็ความแตกต่างก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราอาจจะมีเวลาคืออย่างโรงพยาบาลรัฐบาลต้องเรียนว่าคนไข้อาจจะเยอะก็พยายามที่จะให้บริการอย่างเต็มที่แต่บางทีถ้ามาเป็นลักษณะของส่วนตัวเผื่อมีท่านไหนอยากจะมี อะไรที่ปรึกษาเป็นส่วนตัวเนี่ยก็จะมีเวลามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่คลินิกก็จะมีบริการการ รักษาองค์รวมอย่างเช่นการฝังเข็ม
อืม
การทำกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการรักษาโรคข้อไปพร้อมๆกับการลดน้ำหนักค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ อยากจะให้คุณหมอช่วยยกตัวอย่างเคสของคนที่เป็นคนไข้ที่มาลดน้ำหนักแล้วก็รักษาโรคข้อเสื่อมด้วยค่ะ อยากจะให้เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
ได้ค่ะ ก็มี อย่างคนไข้ อายุเยอะนิดนึงนะคะประมาณ60ประมาณ50-60
ค่ะ
ปีนะคะคนไข้ก็น้ำหนักเยอะจริงๆคือมาปรึกษาด้วยเรื่องปวดเข่า
อืม
นะคะแต่เราอย่างที่บอกว่าจริงๆเราอยากจะรักษาที่ต้นเหตุอ่ะคนไข้บอกว่าเนี่ยลูกไปพาไปปรึกษาแล้วก็คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เราไม่อยากคุณแม่ไม่อยากผ่าไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่าใช่เพราะกลัวอา
กลัวบอกว่าอุ้ยไปฟังคนนั้นมาว่าผ่าแล้วจะ
ค่ะ
มีปัญหาหรือว่าแบบไม่อยากผ่าขอมาตั้งใจแล้วยอมทุกอย่างเลย
อืมๆค่ะ
ขอให้ไม่ต้องผ่าก็ตกลงกันว่ายอมจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็มา
ค่ะ
ลดน้ำหนักนะคะแล้วก็แนะนำการออกกำลังกายให้หัวเข่าแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะคนนั้นก็ลดไปได้ประมาณเกือบ10 กว่าโลเหมือนกันประมาณ 2-3 เดือนแต่คือคนไข้ก็ตั้งใจแล้วเราก็การลดน้ำหนักเนี่ยเราก็แนะนำเรื่องของอาหารนะคะเรื่องหัวเข่าเนี่ยเราก็ฝังเข็มด้วยฝังเข็มช่วยลดน้ำหนักกับช่วยเรื่องเข่าด้วยแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายนะคะแล้วก็คนนั้นก็หลังจากที่
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ลดน้ำหนักไป ก็เลยไม่ปวดแล้ว
ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้ว
ไม่ได้ผ่าตัดตอนนี้10 กว่าปีแล้วก็ยังไม่ได้ผ่า
อ๋อค่ะ
นะคะแล้ว ท่านก็ดูแลสุขภาพอย่างอื่นโรคไขมันหรือความดันที่เคยมีก็ใช้ยาน้อยลงมากตอนนี้ท่านก็แข็งแรงมาก
ค่ะ ค่ะโอ้โฮจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะค่ะคือ
ค่ะ
เรื่องของความอ้วนเนี่ยมันสามารถที่จะนำพาโรคต่างๆมาได้ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่อ้วนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดเลยก็ได้ใช่ไหมคะเพราะมันก็เป็นต้นเหตุอย่างหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าดูลักษณะของข้อแล้วเนี่ยข้อเขายังไหวอ่ะ
อืม
คือเราต้องดูด้วยคือบางคนก็ข้อเขาไม่ไหวแล้วอันนี้คือข้อเขายัง เรามีความซื่อสัตย์กับคนไข้อะค่ะคือ
ค่ะ
เราคือลดน้ำหนักเนี่ย ยังไงก็ได้ประโยชน์ส่วนอื่นๆแน่ๆแต่ว่าในลักษณะของข้อที่จะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ย
ค่ะ
อันที่หนึ่งคือเราพยายามเต็มที่แล้วเราก็บอกพยากรณ์โรคกับคนไข้ตามความจริงนะคะว่าโอกาสที่เขาจะไม่ต้องผ่าสักกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือว่าทำเต็มที่แล้วคุณก็ยังมีโอกาสที่จะต้องผ่าเยอะอยู่ดีเราก็จะบอกแล้วก็ให้ข้อมูลกับคนไข้
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาถึงช่วงของการถามตอบคำถามนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านก็สามารถที่จะโทรมาได้
ค่ะ
026294433 026294433 วิเชื่อว่าคงมีคำถามเยอะเลยเพราะว่าแฟนคลับรายการนี้ผู้สูงอายุก็เยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาถามตอบกันค่ะ